ตั้งเยอะ อยากจะเจอที่เธอหันมามาสัมผัส แค่มาสัมผัส เธอวัดอาเรื่องกับสายตา ว่ามันดีไม่ดีฉันไร ยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะเวลาแค่นี้มาตัดสินยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ no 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนแค่ได้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no ใช่นะ อะไรอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อแม้ว่าส่วนดีหายไปหลายข้อ ฉันจะให้ลองและลองคบกัน จะติดใจ จบแล้วค่ะ
ต่อด้วยเพลงแห่งหัวใจ
ตายละ ยัง ไม่เอาเลย หนึ่งสองสาม เอาท่อนฮุกเลยนะคะ หนึ่งสองสาม นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ได้แสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจถือมาของเราเธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่างก็ถือมาของเราเธอเธอได้นำรักที่เธอให้มา ใกล้ถึงบ้านไข่มุกแล้ว
好进去啊！
Yeah.